แค่ไปเลยถ้าเอาอยู่อีกรอบ เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆเอาขอเสียงให้แดนเซอร์สุดหล่อทางขวามือหน่อยแล้ว ชาชา ทีนี้โยนมาเสียงไมค์คนทางซ้ายมือด้วยนะ ต่อไปคนต้องการเสียงมีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด ไม่ลังเล ต้องเทมันทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไงถ้าหากมีใจอยาก